พี่น้องเอ้ยวันนี้สุขใจจริงๆครับเป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นนะครับนี่ครับ โอ้โหวันนี้สุขใจจริงๆครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ อ๋อดูแล้วก็เป็นองค์พระพิฆเนศนะครับนี่ครับ เรามาด้านนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปนี้รอบนี้ สามทุ่มกว่าๆเกือบสี่ทุ่มเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนมาเที่ยวแถวซ่องนนทรีเด้อมาเบิ่งภาพบรรยากาศในช่วงยามค่ำคืนครับในช่วงค่ำยามแลงครับ วันนี้ก็มีงานเนาะมีงานครับนวราตรีครับป๊าดแล้วเบานัดจะเข้าไปถ่ายทำคลิปได้หรือเปล่าเนาะนี่ครับ ทางออกสามครับ ด้านเทิงคนก็หลายเนาะพี่น้องด้านเทิงคนก็หลาย ด้านล่างจะเป็นอย่างไรเอ่ยด้านล่าง นี่ครับ มาเที่ยวงานนวราตรีมาขอพรจากองค์เทพครับ โอ้โหทุกคนทุกคนนี่ครับป๊าดอันนี้เป็นรอบเกือบ สี่ทุ่มนะครับตอนนี้โบนัสเข้าไปถ่ายคลิปไม่ได้ตอนนี้ โอ้โหนี่พี่น้องเออนี่ครับ เราจะเข้าไปถ่ายทำมุมไหน นี่พี่น้องนี่ครับป๊าด ดูเอานะครับทุกคนโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้หามุมเข้าไปถ่ายคลิปไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเข้ามุมไหน <laughs> นี่ครับพี่น้อง ป๊าดนี่ครับ คนมาเป็นแสนคนเรือนแสนนะครับนี่ครับ โอ้โหมืดฟ้ามัวดินของแท้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ป๊าดน้องเพิ่นกลับมาขอพรจากองค์เทพครับ เข้าถ่ายคลิปยังยากเลยนี่ครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนวราตรีอยู่ที่เมืองไทยนะครับ โอ้โหเข้าถ่ายคลิปก็ยากเอาเราต้องแบ่งปันกันเนาะแบ่งปันกันถ่ายคลิปครับทั้งบ่าวฝรั่งทั้ง คนอินเดียครับนี่ครับ ก็เต็มบนสกายวอล์กเต็มบน บี ที เอส นะครับด้านนี้คนก็หลายครับพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ริ้วขบวนก็มาแล้วครับองค์เทพต่างๆนะครับนี่ครับ โอ้โห เมืองไทยครับเมืองไทย มีทุกอย่างเนาะมีครบทุกมิตินะครับ นี่ครับพี่น้อง เข้าไปถ่ายคลิปยังไม่ได้ครับไม่มีมุมเข้าครับ <laughs> นี่ครับ ไม่มีมุมเข้า <laughs> รอบเกือบสี่ทุ่มนะครับ โอ้โห เอฟ ซี อยากให้โบนัสเดิน เอฟ ซี อยากให้โบนัสเดินลงไปไหมครับ <laughs> ตอนนี้การตื่นเต้นครับ โอ้ยนอนเลยครับ เอฟ ซี อยากให้เดินลงไปไหมครับ เดินลงไปแล้วก็ไปทางสี่แยกพูดครับไปทางสี่แยกสาทรนราธิวาสนะครับ เออตอนนี้โบนัส จะเอาแบบไหนดีนี่ครับพี่น้อง มันเข้าถ่ายคลิปไม่ได้ครับเข้าถ่ายคลิปไม่ได้นี่ครับแม่กล่องพร้อมครับ โอ้โห บี ที เอส ก็แทบแตกนะครับ ตอนนี้ บี ที เอส แทบแตก เราเอาแบบไหนดี ลงไปลุยไปครับ นี่ครับต้องต่อแถวซื้อครับ ต่อแถวซื้อโต บี ที เอส ครับช่องนนทรีครับนี่ครับ ช่องนนทรี โอ้โห นี่พี่น้องเอ้ยนะครับ ด้านบนสกายวอล์กนี้เต็มคาราเบลนะครับมาขอพรจากองค์เทพเนาะ พี่น้องสายมูนะครับพี่น้องสายมู โอ้ยเนาะเข้าไปถ่ายคลิปก็ไม่ได้ครับยากซะเหลือเกิน เอา เราลงไปเนาะพี่น้องลงไปลุยครับลงไปลุย หนึ่งปีมีครั้งเดียวครับหนึ่งปีมีครั้งเดียว เอาเราลงไปกันดีกว่า แต่คลิปนี้ขอลงวันพรุ่งนี้นะครับคลิปนี้ขอลงวันพรุ่งนี้เด้อวันนี้น่าจะเพียงพอเนาะน่าจะตัดต่อไม่ทันเพราะว่าลงไปแล้ว สามสี่ คลิปนะครับ คลิปนี้ขอลงวันพรุ่งนี้นะครับ โอ้โห ไป เราลงไปกันดีกว่า แล้วก็จะพาเดินครับจะพาเดินจากตรงนี้ไปพูดครับไปทางแถวสี่แยกสาทร นราธิวาสเนาะ ถ้ามีแรงก็จะไปทาง สารแดงนะครับ <laughs> เอา หนึ่งปีมีครั้งเดียวครับ ก็ขอให้คลิปนี้ปังๆเด้อคลิปนี้ปังๆครับมียอดวิวหลักหมื่นหลักแสนเนาะพี่น้อง นี่ครับทางขึ้นก็คับแคบคนก็หลาย บางคนเพิ่นกับแต้มสีอยู่บนหน้าผากครับแต้มสีแดงครับ นี่ครับ เอาเราก็ลุยลงไป ไม่น่าตั้งชื่อว่าบ่าวผู้ไทยขาเลาะเลยเนาะ ใช้ขาเดินอย่างเดียว <laughs> โอ้ยนะพี่น้อง นี่ครับ แค่ลงจาก บี ที เอส ก็ใช้เวลาพอสมควรครับนี่ครับคนขึ้นกันหลายคนลงกันหลายครับนี่ครับผู้สาวก็งามครับนี่ สวยงามดังนางฟ้าครับนี่พี่น้องนี่ครับงามงามครับนี่โอ้โหนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆเหมือนดารา โอ้โห ลงมาแล้วครับเราลุยกันลุยกันไป โอ้โห นี่ครับพี่น้องครับ มานี่ครับ โอ้โห คนเยอะจริงๆ แสดงว่าเลี้ยวขบวนยังมาไม่หมดนะครับเห็นไกลๆก็ เป็นเลี้ยวขบวนใหญ่ๆเป็นราชรถครับด้านพ้นครับพี่น้อง เอแล้วเราจะเดินไปได้หรือเปล่าเนาะด้านหน้าครับ <laughs> นี่ครับเพราะว่าตอนนี้ เลี้ยวขบวนก็กำลังมาเป็นราชรถนะครับ ราชรถก็กำลังมาด้านนี้ก็งามงามครับนี่พี่น้องนะครับโอ้โหนี่ครับ เอ่ออันนี้เป็นดาราหรือเปล่าเนาะนี่พี่น้องนี่ครับ หน้าตาเหมือนดาราครับนี่ครับสวยสวยเป็นดาราอย่างแน่นอน เป็นดาราอย่างแน่นอนครับนี่ครับสวยสวยนี่ปะเราก็เดินต่อไปครับ ป่านสงกรานต์ด้วยพี่น้องป่านสงกรานต์เนาะ <laughs> นี่ครับ โอ้โหเราก็ลุยเข้าไป
เดินผ่านตึกมหานครไปแล้วแล้วก็เลี้ยว
มีแต่คนสวยๆงามๆครับ ตอนนี้ราชรถกำลังมา ด้านตรงหน้าของทุกคนนะครับด้านพูนครับเห็นไกลๆครับ Sorry ไป เราไปเรื่อยๆ <laughs> นี่ครับพี่น้อง โอ้โหสวัสดีครับ ด้านนี้มีอะไรเอ่ยเสียงเพลงตุ้มๆด้านนี้นี่ครับ โอ้โห มาแล้วครับนี่เป็นขบวนเป็นขบวนมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่พี่น้องมาแล้วครับนี่ครับ พระแม่เนาะนี่ครับ พระแม่อุมาเทวีหรือเปล่าเนาะครับ
แล้วทำไมต้องโดนที่เราตลอด
พี่น้องเอ้ยวันนี้สุขใจจริงๆครับเป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นนะครับนี่ครับ โอ้โหวันนี้สุขใจจริงๆครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เราก็เดินเข้าไปเดินเข้าไปเราก็ตามเข้าไปครับ
พ่อไหมจ้ายี่เดียวยี่เดียวจ้าสี่พวงขอบคุณค่ะ อะไรจ้า
สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุครับ อ๋อดูแล้วก็เป็นองค์พระพิฆเนศนะครับนี่ครับ สาธุ นี่ก็มา ถวายดอกดาวเรืององค์พระพิฆเนศนะครับ
นี่เจ๊เจ๊
สาธุสาธุครับ โอ้โห ขบวนยาวจริงๆขบวนยาวจริงๆด้านนี้ก็มีครับทุกคนนะครับด้านนี้ก็มีครับ
อะไรนะ เนี่ยขายอยู่ตรงเนี้ยข้างๆเนี้ยป้อมยามมา นี่เหรอ ใช่
พระพิฆเนศครับ เดี๋ยวมาขอพรจากองค์ท่านเนาะ สาธุสาธุสาธุวันนี้ลูกก็มาถ่ายทำ YouTube นะครับก็ต้องขอพรจากองค์พระพิฆเนศครับขอให้ เอฟ ซี ฮักแพงขอให้คลิปนี้มียอดวิวหลักหมื่นหลักแสนขอให้ มีชื่อเสียงโด่งดังครับให้ เอฟ ซี ฮักแพงเนาะ เอฟ ซี คนไทย เอฟ ซี คนลาวฮักแพงเด้อสาธุสาธุครับ โอ้โห พี่น้องเอ๋ยนะครับเยอะจริงๆนะครับอ่านี่ครับหอดปูนครับนี่ครับ โอ้โห สุดยิ่งใหญ่นวราตรีนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตของบ่าวนัทนะครับที่ได้ลงมาเห็นแบบนี้ครับนี่ครับ โอ้โห ริ้วขบวนก็ยังไม่หมดนะครับทุกคนนะครับ ก็เป็นราชรถนั่นครับเป็นราชรถครับ ไปแล้วครับ นี่ นี่ครับ นี่ อันนี้เป็นขบวนอะไรเอ่ย ปะ เรามา ด้านนี้กันดีกว่า แยกสีลม นราธิวาส เราก็ตามเขาไปตามเขาไป พระแม่อุมาเทวียังไม่มาเนาะ ป๊อดพอดพูดครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับเยอะจริงๆเยอะจริงๆครับพี่น้องนี่ครับป๊าดนี่ครับ โอ้โห พระแม่ยังไม่มานะครับพระแม่ยังไม่มานี่ครับ
เนี่ยเจ๊ค่ะ
โอ้โห หอดพูดครับพี่น้องนะครับ ถ้าถ่ายต่อไปคงจะไม่ไหวนะครับถ้าถ่ายต่อ ถ้าถ่ายครบทุก ราชรถเนาะก็คงจะไม่ไหวนะครับ อือหือนี่ครับ
นี่เปิ้ลมานี่เปิ้ล
เรา เข้ามาดูใกล้ๆ เราเข้ามาดูใกล้ๆ
ครับเดินออกไปแถวได้เลยนะครับ
เอาเป็นว่าเรา เอาเป็นว่าเราออกไปกันดีกว่าครับทุกคนคงอยู่ไม่ไหวเพราะว่าคนหลายถ้าถ่ายครบทุกกระบวนคงไม่ไหวน่าจะ ยันสว่างวันนี้น่าจะจะสว่างแต่ก็ถือว่าโชคดีเนาะมาเห็น องค์พระพิฆเนศนะครับ นี่ครับบ่าวฝรั่งก็มาครับบ่าวฝรั่งครับพี่น้อง ก็คงจะอยู่ถึง สัก สามทุ่มกว่าๆเนาะน่าจะไม่ถึงสว่างเลยพี่น้องบรัตคงไม่ถึงสว่างครับเพราะว่าหลายขบวนหลายริ้วขบวนครับ ตอนนี้พระแม่ก็ยังไม่มาครับพระแม่อุมาเทวีนะครับ นี่ครับ สุดยิ่งใหญ่จริงๆครับ โอเคนะพี่น้องโอเคนะครับ โอเคโอเคต่อไป เราก็ หาทางกลับบ้านกันดีกว่า นี่มาแล้วมาแล้วนี่น้อง มาแล้วมาแล้วนี่นี่ ขอโทษนะครับ พระขันธกุมาร พระขันธกุมารมาแล้วครับ ขันธกุมาร พระขันธกุมาร พระขันธกุมารครับ โอ้โห เข้ามาแล้วก็ออกไปได้ครับ พระขันธกุมารพี่น้องนี่ครับ ไปแล้วครับพระขันธกุมาร สาธุสาธุ เอาเป็นว่าเรากลับกันดีกว่าครับทุกคนเอาเป็นว่าเรากลับกันดีกว่าบอนัสต้องขอลาเด้อน่าจะไม่ครบทุกขบวนนะครับ คงจะไม่ได้ อยู่ถึงพระแม่นะครับเพราะว่า ไม่ไหวตอนนี้หิวข้าว โอ้โห ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับยิ่งใหญ่จริงๆ ปะ เรากลับกันดีกว่า กลับกันดีกว่า
ไปไป
เรากลับกันดีกว่า
ไม่เดินกลับแล้ว
วันนี้ถือว่าเป็นมงคลเนาะได้มาขอพรจากพระพิฆเนศนะครับ ไปเราไปกัน ไปกันไปกัน ตอนนี้ยังไปไม่ได้นะครับตอนนี้ ด้านนี้เป็นทางไป บี ที เอส ด้านนี้เราไปด้านนี้กันดีกว่าเพราะว่าด้านนี้เป็นทางไป บี ที เอส ด้านนี้ ถ้าไปทางสารแดงคงไม่ไหว <laughs> เอ จะเอาไงดี <laughs> จะไปทางสารแดงหรือว่าจะไปทางช่องนนทรี <laughs> ตอนนี้ลังเล <laughs> รอแป๊บรอแป๊บรอไฟเขียวรอไฟเขียว เอาเป็นว่าเราปิดคลิปกล่าวลากันตรงนี้เนาะ ถ้าใครเข้ามารับชมถึงตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด้อขอให้ทวยเทพคุ้มครองอำนวยอวยชัยอำนวยอวยโชคให้ เอฟ ซี ทุกคนครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ บ๊ายบาย